เกี่ยวกับเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสองนะครับ Hot Topic วันนี้แชร์มาว่าผมแก่แล้วอายุ หกสิบแปด ปีนะครับรายได้แค่เบี้ยคนชราอดมื้อกินมื้อก็ถูกตัดสิทธิ์นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามานะครับมาอ่านกันฝากกดไลค์กด Subscribe ใครอยากจะแชร์ความคิดความเห็นนะครับเกี่ยวกับเรื่องเอ่อเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสองก็ลองแชร์เข้ามาได้ขอให้สุภาพนิดนึงนะครับคนนี้นะครับเหมือนคนนี้แชร์มาว่าเหมือนกันเลยครับผมแก่แล้วอายุ หกสิบแปด ปีรายได้แค่เบี้ยคนชราอดมื้อกินมื้อไม่มีรายได้อื่นนะครับพอจะมีความหวังกับเขาบ้างก็มาถูกตัดสิทธิ์โดยไม่ให้มีการลงแก้ตัวเลยโอ้เนาะชะตาชีวิตคนแก่จนๆอย่างเราอ่าเป็นกำลังใจให้ก่อนอื่นนะครับก็ถ้ารอบผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนเปิดนะครับอ่าคุณพี่สามารถที่จะไปลงรอบนั้นได้นะไปลองลงรอบนั้นดูไม่เป็นไรนะครับได้ไม่ได้อ่าอย่างน้อยมันมีโอกาสนะครับได้ลงเนาะอะไรที่ผ่านไปแล้วก็ปล่อยไปนะครับส่วนจะมีรอบอื่นๆหรือไม่นั้นนะครับลองดู ลองดูนะครับรอคอยว่าเฟสอื่นๆมีไหมนะแต่เฟสสามนะครับเฟสสามมาแน่นอนนะครับเฟสสามมาแน่นอนรอบผู้ไม่ไม่มีสมาร์ทโฟนมาแน่นอนเฟสสามมาแน่นอนส่วนรอบเก็บตกเนี่ยนะครับต้องรอลุ้นว่าจะมีหรือเปล่านะครับ นะหลายหลายท่านกังวลเพราะหลายท่านน่ะประสบเหตุเดียวกันก็คือ หนึ่งไม่ได้ลงทะเบียนนะครับลืมลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนไม่ได้ไม่ไม่กล้าลงแอปโทรศัพท์เก่าเป็นสมาร์ทโฟนก็จริงแต่เป็นโทรศัพท์เก่าเลยนะครับแล้วมันลงแอปไม่ได้อะเดี๋ยวนี้นะ เวอร์ชั่นเก่าๆ Android เวอร์ชันเก่าๆบางทีมันลงลงแอปพลิเคชันไม่ได้เนาะ อันนี้เข้าใจเลยนะเพราะผมเคยมีเวอร์ชันเอ่อมีโทรศัพท์เก่ามากนะครับแล้วมันเป็นสมาร์ทโฟนก็จริงแต่มันเก่าพอโหลดแอปมามันบอกว่าเอ่อเวอร์ชัน Android มันมันไม่ใช่เวอร์ชันนี้นะครับลงไม่ได้จะอัพเวอร์ชันก็อัพไม่ได้นะเพราะมันเก่าแล้วตัวซอฟต์ตัวฮาร์ดแวร์มันเก่าแล้วนะครับหลายท่านประสบปัญหาเดียวกัน นะครับมีปัญหาลงไม่ได้แล้วก็ เลย นะครับไม่ได้สิทธิ์กับเขาก็เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ลองดู ว่าจะมีโอกาส นะครับไหมนะท่านมีความคิดเห็นเป็นประการใดนะครับลองแชร์กันเข้ามาดูนะครับ สำหรับเฟสสามนะครับเฟสสามรอได้เลยนะครับประมาณปลายปลายเดือนมีนาถึงหรือช่วงเดือนเมษาเนี่ยนะครับก็จะมีประกาศออกมาแล้วว่าเฟสสามนะครับจะเป็นรูปแบบ จะให้ลง จะยืนยันสิทธิ์นะครับเมื่อไหร่หรือนะครับจะแจ้งว่าใครได้ไม่ได้เมื่อไหร่นะครับตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลมาเพราะนั้นต้องระมัดระวังมิจฉาชีพด้วยนะมิจฉาชีพอาจจะโทรมาบอกว่าคุณได้รับสิทธิ์นู่นสิทธิ์นี้แล้วก็ให้คุณโหลดนั่นโหลดนี่ต้องเรามาระวังเป็นอย่างยิ่งเลยส่วนเงื่อนไขของสิทธิ์ เฟสสามนะครับก็คือนะก็ใช้เงื่อนไขเดิมก็คือสัญชาติไทยอายุตั้งแต่สิบหกปีบริบูรณ์ขึ้นไปคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐนะครับ ยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วนะครับมีที่อยู่ในทะเบียนบ้านไม่เป็นผู้มีรายได้เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทสำหรับปีภาษี สองห้ หกหก ไม่เป็นผู้มีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งนะครับและสถาบันทางการเงินเฉพาะกิจรวมกันเกิน ห้าแสน บาทณวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมหกเจ็ดไม่เป็นผู้ที่อยู่ในระหว่างต้องโทษจำคุกในเรือนจำไม่เป็นผู้ผู้ที่อยู่ ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืนในมาตรการโครงการแห่งรัฐอื่นๆไม่เป็นผู้ฝ่าฝืนเงื่อนไขของมาตรการโครงการอื่นๆของรัฐนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับรอ คอยนะครับรอคอยได้เลยว่าเขาจะมีการประกาศวันนะครับที่ให้โหลดแอปพลิเคชันหรือซูเปอร์แอปเพราะว่าเฟสสามจะใช้ผ่านซูเปอร์แอปนะครับจะไม่ใช้เป็นเงินสดนะมันไม่ มันก็เลยต้องมีการประกาศแอปที่ถูกต้องก่อนเพราะไม่งั้นเนี่ย ถ้าเรานะครับไป เชื่อมิจฉาชีพบางทีมิจฉาชีพมันอาศัยกลลวง นะครับหลอกคุณแล้วก็ให้คุณโหลดแอปนู่นแอปนี่โดยบอกว่านะครับจะ เริ่มใช้แอปได้แล้วอะไรแบบนี้ต้องระมัดระวังต้องโหลดแอปของทางภาครัฐที่ประกาศเท่านั้นนะแล้วก็ดูให้ดีๆเพราะว่าเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมาในทุกรูปแบบนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านที่มีโอกาสได้เฟสสามเฟสสามเนี่ยจะหักนะครับคนที่มีรายชื่อในเฟสหนึ่งเฟสสอง หมดสิ้นเรียบร้อยนะครับแล้วก็ใครที่ลงทะเบียนมาทุกคนจะถูก มาอยู่ในเฟสสามแล้วก็เช็คคุณสมบัตินะครับว่าได้ไม่ได้นะเดี๋ยวรอลุ้นกัน
ก่อนจากกันนะครับขอแจ้งเตือนภัยออนไลน์จากธนาคารแห่งประเทศไทยกันก่อนนะครับ คิดก่อนคลิกนะครับสามทางรอดป้องกันไม่ให้โดนล้วงข้อมูลหรือดูดข้อมูลจากมิจฉาชีพนะครับโดยใช้แอปควบคุมมือถือนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะไม่คลิกลิงก์ใดๆจาก ไลน์ อีเมล หรือ เอส เอ็ม เอส ที่ไม่น่าเชื่อถือและควรนะครับหนึ่งหาเบอร์และโทรเช็คหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างด้วยตนเองก่อนนะครับว่าใช่หน่วยงานนั้นจริงหรือไม่นะครับสอง ให้พิมพ์ ยู อาร์ แอล เว็บไซต์ด้วยตนเองและตรวจทานความถูกต้องทุกครั้งอย่างละเอียดทุกตัวอักษรนะครับว่านั่นใช่เว็บไซต์จากบริษัทจากธนาคารจริงหรือไม่นะครับ ต่อมาไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่นซึ่งไม่ใช่ App Store นะครับหรือ Google Play Store นะพวกให้ คลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์เนี่ยไม่ปลอดภัยเด็ดขาดเพราะนั้นระมัดระวังเด็ดขาดนะครับแล้วก็สุดท้ายไม่ใช้ Wi-Fi ทำธุรกรรมทางการเงินนะครับเพราะบางครั้งอาจจะเป็น Wi-Fi จากมิจฉาชีพที่ดักจับข้อมูลของคุณก็เป็นได้เพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับสามทางรอดป้องกันโจรล้วงข้อมูลนะครับ ขอกู้เงินออนไลน์ไว้ใจไม่ได้หากผู้กู้ทำแบบนี้นะครับ หนึ่ง การสร้างความน่าเชื่อถือโดยแอบอ้างนะครับแบงก์ชาติหน่วยงานรัฐสวมรอยนะครับใช้ชื่อผู้ให้บริการตัวจริงโดยใช้เอกสารปลอมไม่น่าเชื่อถือเด็ดขาด สอง โฆษณาเกินจริงเช่นการันตีได้เงินเร็วสมัครปุ๊บได้เงินปั๊บไม่ต้องมีหลักฐานค้ำประกันให้วงเงินสูงกว่าที่ขอมาแบบนี้เกินจริงมากๆนะครับสาม บอกให้โอนเงินนะอ้างว่ามีค่าธรรมเนียมค่าค้ำประกันเงินมัดจำนะครับสุดท้ายถ้าคุณโอนเงินไป คุณไม่ได้ทั้งเงินที่คุณได้ไปกับเงินกู้ด้วยนะ หากพบเบาะแสนะครับ สามารถร้องเรียนติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทย หนึ่งสองหนึ่งสาม ได้ เพราะนั้นระมัดระวังนะครับ สามหัวข้อนี้ดีๆ รักบนโลกไซเบอร์นะครับ อาจเจอ romance scam นะครับ หลอกให้รัก หลอกให้หลง ลงท้ายด้วยการหลอกโอนเงินนะครับ พวกนี้มันจะมีเทคนิคก็คือมาตีสนิทให้เชื่อใจไว้ใจด้วยโปรไฟล์ปลอมนะครับ แต่งตัวเป็นคนดูดีนะครับ เป็นมาดนักธุรกิจนะครับ เป็นหนุ่มหล่ออะไรแบบนี้นะครับ หรือเป็นสาวสวยนะครับ แล้วก็มักจะใช้คำหวานสร้างความหวังนะครับ ให้เราหลงรักนะครับ เมื่อเรารักและตกเป็นเหยื่อนะครับ หลงเชื่อแล้วก็จะถูกหลอกให้โอนเงินสุดท้ายนะครับ ฝันสลาย เงินในบัญชีคุณก็ไม่ได้นะครับ ส่วนคู่ดีลนะครับก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะ ทิปเทคนิคนะครับ เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลเท่าที่จำเป็นอย่าล่อตาล่อใจมิจฉาชีพ อย่าโชว์เงินทองหรูหราอย่านะระมัดระวังให้ดีนะครับ แล้วก็ต้องตั้งสติตรวจสอบเอะใจถูกจะถูกหลอกเนี่ยบอกเลยอย่าโอนนะครับ ถ้าเขาบอกโอนเงินมาเดี๋ยวจะให้นู่นให้นี่อย่าโอนเด็ดขาดนะครับ